สวัสดีครับ อยู่นาคือเก่าครับ มื้อนี้วันหยุดคือเก่าแล้วครับ วันเสาร์ ออกมานามาให้เกี่ยวตัดหญ้าครับ อยู่สวนหลังบ้าน มาให้ นี่ครับ มาให้กินช่วงบ่าย ช่วงบ่ายนี่ครับ บรรยากาศช่วงบ่าย ก็จะกองไว้นี่ครับ กิน บรรยากาศช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่าย ฝนก็สิมาอีกแล้ว แล้วก็เลยฟ้าวเกี่ยวหญ้าออกมาให้กินก่อน ช่วงแลง ย้านฝนตกก่อนครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกหลายพื้นที่ครับ ครับ พอได้เกี่ยว พอได้ให้กินครับ เกี่ยวกองไว้ให้กินนี่แหละครับ ลงไว้หม่องปล่อย แปลงปล่อยเฮานี่แหละ ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อครับ ช่วงนี้ ฝนตกหลายพื้นที่ครับ เกี่ยวหญ้ากินหญ้างัวก็สิยากแหน่ช่วงนี้ หญ้าก็สิหลายอยู่ดอกครับ แต่ว่าหนึ่งเกี่ยวเข้าไปเกี่ยวเข้าไปตัดยาก เพราะว่ามันดินหล่ม บางทีรถเข้าไปใส่บ่ได้ ก็สิลำบากหน่อย อันนี้ก็ปลูกหญ้าไว้หลังบ้านนี่ครับ ประมาณก็สิไร่กว่านี่ครับ พอได้ตัดหลังบ้านอยู่ในบ้าน ก็สิตัดมาให้ช่วงนี้ครับ ช่วงวันหยุด ก็บ่ได้ไปเลี้ยงไสหรอกครับ เลี้ยงแต่พื้นที่ของเจ้าของนี่แหละครับ แล้วก็ตัดหญ้ามาให้กิน บ่ได้ออกไปเลี้ยงไสหรอกครับ มื้อเช้ามาก็ปล่อย ตัดหญ้ามาให้กิน ผสมหญ้าแปลงแหน่ ก็พอได้เล็มครับ พอได้เล็มไป เอาไปไสบ่ได้แล้วครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกคัก เลี้ยงข้างป่าอ้อยนี่ครับ บางเทื่อ พี่น้องเพิ่นถามเข้ามาว่า ตอนแม่แรกๆ อะซื้อเข้ามา ซื้อราคาเท่าใด เริ่มต้นซื้อเท่าใด เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ผมเลี้ยงงัวประมาณช่วงปี 66 ครับ ช่วงต้นปี 66 ปลายปี 65 ต้นปี 66 ซื้อแม่แรกเข้ามาเป็นแม่ น่าจะเป็นเนี่ยแม่บี้ ตอนนั้นท้อง ท้องมา มาออกแป๊บเดียวก็คลอด คลอดแล้วก็ลูกได้ตัวผู้ ตัวผู้ก็ขายไปแล้วครับ ขายไปอีกตัว ปีต่อมาก็ได้อีกตัวหนึ่ง ตัวผู้คือกันครับ แล้วก็ขาย ปีต่อมาก็ปีที่แล้วครับ มาเป็นตัวนี้ ประมาณปลายปีครับ คลอดปลายปี ปลายปีต้นปีนะครับ ประมาณนี้ คลอดก็เป็นตัวนี้ทับ แล้วก็ผสมใหม่ก็เป็นตัวที่สี่ ก็เลี้ยงมาเข้าปีที่สามครับ ปีนี้ปีที่สาม ขายไปสองตัวแล้วครับ นี่ก็ซื้อมาในตอนนั้นงัวก็ยังแพงอยู่ ช่วงปลายปี 65 สิเข้าปี 66 ก็ประมาณ 30,000 นะครับ ตัวนี้ ซื้อท้องมา 30,000 ตัวบ่สูงครับ ตอนนั้นงัวราคาแพง แล้วก็อีกตัวหนึ่งซื้อมาตอนไล่ๆ กันครับ หลังแม่นี่ครับ แม่เหลือง แม่เหลืองตัวนี้ ซื้อเข้ามาตอนนั้นน่ะ 40,000 ครับ พร้อมลูกติด ก็คือเป็นลูกตัวนี้ พร้อมตัวนี้ ตัวนี้แม่หมูตัวนี้เป็นลูกของแม่เหลืองนี่ครับ ซื้อเข้ามา ตอนนั้นซื้อเข้ามากับตัวน้อยๆ ครับ ซื้อเข้ามาแป๊บหนึ่งแม่ แล้วก็มา แม่มาผสมตัวนี้ครับ มาผสมตัวนี้ ลูกตัวนี้ ลูกตัวที่สอง ลูกตัวที่สองของแม่เหลือง นี่ครับ แม่นางตัวนี้ แล้วก็มาออกอีกช่วงต้นปี ต้นปีก็ประมาณต้นปีก็เป็นตัวนี้ตัวที่สาม นี่ครับ ตัวที่สามเป็นตัวผู้ ได้ตัวผู้ แล้วก็มาผสมท้องใหม่ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ นี่ครับ ตัวที่สี่ ก็ถ่าผ่านรอบอยู่ครับ นี่ครับ เป็นครัวของตัวนี้ที่ซื้อมา 40,000 ตอนนั้น ตอนนั้นราคา 40,000 แล้วแม่หมูตัวนี้ ช่วงปลายปีก็มาได้ลูกตัวนี้นะครับ นี่เป็นตัวนี้ เป็นแม่แดงตัวนี้ ลูกของมาทาดอร์ตัวนี้ ก็คือว่าชุดนี้ครับ ห้าตัวนี่ ลงทุนตอนนั้นน่ะ 40,000 ก็บ่รู้ว่ามันสิได้กำไรบ่ตอนนี้ หรือว่าขาดทุน ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าผมว่าก็เป็นตาได้กำไร เพราะว่าตัวแม่น่ะสามตัว ก็คือตัวนี้ ตัวแม่น่ะสี่ตัวเลย หนึ่ง ตัวแม่หลัก สองก็คือแม่ตัวนั้น แม่หมู สามก็คือแม่นางตัวนั้น สี่ก็คือแม่ตัวนี้ ห้าก็คือตัวเถิกครับ ผมว่ามันก็สิบ่พอมีกำไรอยู่ติ ถ้าเฮาเลี้ยงไปอีกจักปีหนึ่งอะ ถ้าเลี้ยงอีกจักปีหนึ่ง ตัวนี้ก็สิได้ทับ ตัวนั้นก็ได้ทับ ตัวนั้นก็สิได้ผสม เฮาก็สิปล่อยออกตัวผู้จั่งซี้ครับ ผสม ปล่อยออกพอได้ใช้จ่ายเงินจั่งซี้นะ เฮาก็ลงทุนทีเดียวครับ ผมบ่ได้ซื้อเขาอีกเด้ ผมซื้อแค่สองแม่ครับ ก็เอาลองเอา ก็คือแชร์ประสบการณ์ครับ ลองเอาแนวทางไปเบิ่งครับ บ่ต้องซื้อเข้าหลาย ตอนนี้งัวก็ถือว่าราคาบ่แพง ก็ลองซื้อมาเลี้ยงเบิ่งแม่สองแม่ ซื้อ ผมแนะนำว่าให้ซื้อเป็นแม่ท้องหรือแม่เป็นลูก ลูกติดที่เป็นตัวเมีย ลูกติดที่เป็นตัวเมียมันสิดี เพราะว่ามัน ถ้าลูกใหญ่มันก็ได้ผสมเลย ประมาณนี้แหละครับ เป็นแนวทางหรือว่าเป็นวิธีการเลี้ยงของอยู่คอก ประมาณนี้ครับ ก็บ่ได้ลงทุนอิหยังหลาย ก็ลงทุนแค่ก็ ปีหนึ่งก็มีแค่ฟาง ติดฟางก็ประมาณ 1,000 ก้อนนี่ครับ ลงไว้ อาหารเสริมแทบก็สิมีช่วงหน้าแล้งครับ เป็นฮำ เอาไว้จะเสริมแหน่ ฮำกับฟางนี่แหละครับ ตอนช่วงหน้าแล้งหญ้าก็บ่ค่อยมี ก็ต้องเสริมให้เขาแหน่ นี่ครับ เลี้ยงงัวมา 3 ปีก็ได้ขายอยู่สองตัวแล้วครับ ก็คือเป็นตัวผู้ลูกของแม่บีครับ สองตัวเลย ก็คือขายไปแล้ว ช่วงปีที่แล้วขายไป ก็พอได้ใช้ครับ พอได้ใช้อยู่ นี่นะครับ ก็บ่จำเป็นต้อง มันอยู่ที่ความชอบอยู่ หรืออยู่ที่งบประมาณครับ ว่าเฮาสิซื้องัวแพงบ่แพง แล้วแต่ความชอบครับ แต่ว่าอันนี้มันก็เลี้ยงแบบง่าย มันเลี้ยงง่ายครับ งัวซุมจั่งซี้ งัวไทยกลาง ไทยกลางเฮา ไทยกลางบ้านเฮา มาผสมเอาบราห์มัน ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายครับ โรคก็บ่ค่อยมีเลยครับ บ่ได้ฉีดยากันอิหยังเลยครับนี่ ปล่อย กันแมลงอิหยังก็บ่ได้ฉีดเลยครับ ก็ถือว่าทนต่อโรคครับ เพราะว่าเฮาปล่อยแปลงเรื่อยๆ บ่ได้ยืนคอก แล้วก็งัวก็สุขภาพดีครับ ให้งัวสุขภาพดี นี่ครับ เลี้ยงแบบบ้านๆ เฮา บ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลาย ก็สำหรับพี่น้องคนใดที่อยากทราบอิหยังก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ว่าเลี้ยงจั่งใด ก็เลี้ยงแบบบ้านๆ นี่แหละครับ บ่ได้ผสมหัวอาหารอิหยังหลายดอก บ่มีเลยล่ะ โดนๆ เทื่อก็ฮำแหน่ เพราะว่ามันต้องลดต้นทุนครับ เพราะว่าต้นทุนเฮาสูง เฮาก็ได้กำไรน้อย ก็แชร์ประสบการณ์ครับ แชร์ประสบการณ์ที่เลี้ยงมา 3 ปีนี่ที่เข้าปีที่ 3 ครับ แชร์ประสบการณ์ให้กันฟัง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ